ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมในรายการนายหนังตะลุง Channel นะ มีคนส่งของปริศนามาให้จ่าหน้าส่ง รอยเลยนะครับนะห้ามพับรูปหนังตะลุงนะครับ ครับเพื่อนผมส่งมาให้นะครับนะ โอเคครับขอบคุณมากเดี๋ยวต่อเดี๋ยวเดี๋ยวแกะกล่องกันเลยนะครับผมโดยการไม่เสียเวลา พอดีเนี่ย รายการเนี่ย เขาให้มาให้ก็เอามาให้นะต้องแรกผู้ชมที่เคารพรักครับตอนนี้ครับผมได้ไปเอามาแล้วครับแกะเมื่อกี้ผมลืมถ่ายคลิปผมก็เลยต้องถ่ายรอบสองเนาะ รูปลูกหยีตัดด้วยเกลือผมนะครับนะ ลำไยลูกหยีนะตัวตลกเอกครับผมนะใส่พันนี้ด้วยนะอีอี รูปที่สองรูปไอเหนื่อย มันจะขอได้กับของผมนะครับนะ โอเค มันจะเทช่างชอบถึงพรมันมาตัดแล้วทีนี้มันใส่ตามให้แบบงุยงุยของมันนะโอเคเพื่อเป็นการพิเศษแล้วครับรูปต่อไปกันเลยนะครับ
ข้าวเหนียวกวน
รูปรูป รูปนั่งกับฟิวหวานพิษ หรือว่านั่งปอนนุย มันบอกรูปนั่งปอนนุยหวานพิษแต่ว่ามีแรกเป็นรูปเบาฟิวนี่ เนี่ยอีอี
แล้วไหน
เรื่อชื่อบูเบาฟิวรูปเบาเป้วเดี๋ยวมันจะบันประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าฉันด้านชื่นชอบแล้วก็เซอร์ไพรส์นิดหนึ่ง
นี้
ของด่านลังที่เขามาให้นะ แพ็คมาให้ดู มัน มันแถมแบรนด์รูปหนังตะลุงมาให้
ต้นลงมา
ด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ให้ผู้ใดผู้หนึ่งครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ